สำหรับหัวข้อในวันนี้ อุ้มจะมาพูดถึงเรื่องการรับประกันของรถยนต์ Isuzu ค่ะ อุ้มว่าเหมาะสำหรับลูกค้าที่เพิ่งออกรถใหม่ และยังไม่ค่อยเข้าใจในเรื่องของเงื่อนไขการรับประกันตัวรถ หรืออีกคำพูดหนึ่งที่ท่านเองจะได้ยินกันบ่อยๆเลยคือ วารันตีตัวรถยนต์ เงื่อนไขจะเป็นยังไงบ้าง วันนี้อุ้มจะอธิบายให้ฟังค่ะ เงื่อนไขการรับประกันรถยนต์ Isuzu มีอยู่สี่ข้อ ข้อแรก สิทธิการรับประกัน ข้อสอง ระยะเวลาการรับประกัน ข้อสาม ขอบเขตการรับประกัน และข้อสี่ ข้อปฏิบัติเพื่อรักษาสิทธิการรับประกัน เดี๋ยวเรามาเจาะกันเลยดีกว่าว่าในสี่ข้อนี้มีรายละเอียดอะไรกันบ้าง ข้อหนึ่ง สิทธิการรับประกัน บริษัทตีเพชร อีซูซุเซลส์จำกัด จะรับประกันรถที่ผลิตหรือจำหน่ายโดยบริษัทตีเพชร อีซูซุเซลส์จำกัด หรือผู้จำหน่ายที่ได้รับการแต่งตั้งเท่านั้น เท่ากับว่าหากท่านได้ทำการซื้อรถมือสองจากเต็นท์รถเต็นท์หนึ่งมา ท่านจะไม่ได้รับประกันตรงส่วนนี้ไปนั่นเองค่ะ สอง ระยะเวลาการรับประกัน นับจากวันส่งมอบรถยนต์ให้กับลูกค้ารายแรก โดยมีระยะเวลาการรับประกันกำหนดอยู่ที่ สาม ปี หรือระยะทางที่รถวิ่ง หนึ่งแสน กิโลเมตรแรก แล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อน นั่นหมายความว่าจะรับประกันเฉพาะลูกค้าที่ทำการออกรถใหม่ป้ายแดงจากศูนย์เท่านั้น ส่วนการนับระยะเวลาให้พิจารณาจากการใช้รถของตัวท่านเอง ว่าท่านเป็นคนใช้รถบ่อยไหม ใช้งานรถเป็นประจำหรือเปล่า ถ้าใช้เป็นประจำให้นับจากกิโล แต่ถ้าเป็นสายจอดไม่ค่อยได้ใช้งาน แนะนำว่าให้นับเป็นระยะเวลาค่ะ สาม ขอบเขตการรับประกัน บริษัทจะจัดหาหรือซ่อมแซมส่วนประกอบของรถยนต์เฉพาะส่วนที่บริษัทได้ยอมรับในข้อบกพร่องของวัสดุหรือฝีมือการประกอบเท่านั้น และเมื่อบริษัทได้ยอมรับความชำรุดบกพร่องของวัสดุหรือฝีมือการประกอบในรายการใด บริษัทจะทำการซ่อมแซม ปรับแต่งหรือเปลี่ยนชิ้นส่วนประกอบของรถยนต์ที่ชำรุดและบกพร่องนั้นให้ โดยไม่คิดราคา รวมทั้งไม่คิดค่าบริการในการเปลี่ยนชิ้นส่วนประกอบนั้นด้วย สี่ ข้อปฏิบัติเพื่อรักษาสิทธิการรับประกัน กรุณานำรถของท่านเข้ารับการตรวจเช็คตามระยะทุกๆ หนึ่งหมื่น กิโลเมตร หรือทุก หก เดือน แล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อน ณ ศูนย์บริการมาตรฐาน อีซูซุที่ท่านสะดวก ตลอดระยะเวลา สาม ปี หรือ หนึ่งแสน กิโลเมตร แล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อน ตามระยะเวลาการรับประกันโดยนับจากวันที่ส่งมอบรถ รายการนอกเหนือการรับประกันตัวรถ มีอยู่สองอย่างคือแบตเตอรี่และยางรถยนต์ แบตเตอรี่จะรับประกัน หนึ่ง ปี หรือ สองหมื่น กิโลเมตร แล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนตามเงื่อนไขของบริษัทผู้ผลิต และยางรถยนต์รับประกันอยู่ที่ สอง ปี หรือ ห้าหมื่น กิโลเมตร แล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนตามเงื่อนไขของบริษัทผู้ผลิต